รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยพรุ่งนี้ถึงวันเกิดเพื่อนปอแล้วอ่ะ พวกแกอะเตรียมของกันเสร็จยัง
เตรียมแล้ว
ว่าแต่แกเถอะเตรียมยัง
เตรียมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช้าหน่อยนะ มีเซอร์ไพรส์ เออ
โอเค เจอกัน บาย
บาย
ตอนไหนพวกมันจะมาเนี่ย
เฮ้ยหวัดดี
หวัดดี
พอดีรถติดอ่ะ
เหรอ
เออ นี่นี่เดี๋ยวมีอะไรให้ดู เดี๋ยวทำอะไรจริงๆให้ดู
อะไรล่ะ ที่ว่าเจ๋งๆ
นี่เอาลงมา
นี่แกเอาลำโพงมาทำไมเนี่ย
ฉันจะทำให้เธอดูว่าเสียงมันก็มีรูปร่าง
ไม่จริงหรอกเสียงไม่มีรูปร่าง
มีสิ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องเสียงจ๋าฉันมองเห็นเธอ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ อุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง ลำโพง สอง แผ่นซีดีที่ตัดไว้แล้ว สาม แผ่นพลาสติก และก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ เลเซอร์ และอีกตัวหนึ่งก็คือต้นกำเนิดเสียง เราใช้คอมพิวเตอร์แทนนะคะ โดยเริ่มจาก เราจะติดแผ่นพลาสติก เราตัดแผ่นแรปเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดพอดีกับลำโพงที่เราเตรียมมานะคะ แล้วก็ใช้ แผ่นซีดีที่ ตัดแล้วตัดเรียบร้อยแล้ว เอามาทาบลงบนแผ่นพลาสติกที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเราก็เอาแผ่นพลาสติกที่ทาบกับแผ่นซีดี เอาไปติดลงบนลำโพงนะคะ แล้วก็ติดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะมาลองดูกันว่าเราจะเห็นเสียงกันไหม งั้นเรามาเห็นเสียงกันเลยดีกว่า
이건 그냥 노래니까 리듬 뭐해 어서 고개 끄덕이지 않고 가슴과 허리를 꿀렁이지 않고 우린 가리는 거 없어. 예를 들면 때와 장수 멋있는 척 안해 나쁜 예는 요즘 아이돌 즐기는데 무슨 타당한 이유를 원해. 이건 그냥 리듬 타기 좋은 흔한 노래. 굳이 제목 정하자면 칭찬 이 노래를 틀면 고래도 춤추게 하니까.
Yeah, come and get it 모여 남녀노소 음악은 흐르지 방방 go go 큰 노래를 불러 louder 오늘 밤 ready to die.
การทดลองที่เราได้ทำการทดลองไปเมื่อกี้นี้ ที่เราทดลองไปที่เห็นแสงสวยๆเมื่อกี้ มันเกิดจากลำโพงที่เรามาต่อนี่แหละ แล้ว มันเกิดจากการสั่นของโมเลกุลของเสียง ที่เกิดจาก การที่เราเอาแผ่นซีดีติดกับแผ่นพลาสติก แล้วก็ใช้เลเซอร์ pointer ส่องไปที่แผ่นซีดีทำให้แสงสะท้อนออกมาจากแผ่นซีดี แล้วเราก็จะเห็นแสงเป็นเสียงต่างๆ ตามความดังเบาของ ของเพลงที่เราเปิดนั่นไง
ไม่น่าเชื่อเลยเสียงก็มีรูปร่างเหมือนกัน
โอ้ยหวัดดี
มาช้าจังนะแม่คนสวย
แน่นอนสวยอยู่แล้ว
แล้วนั่นถืออะไรมา
มามาเดี๋ยวให้ดูอะไรนี่
นี่อะไรอ่ะ
นี่ น้ำเรืองแสงไง
ไม่เห็นเดินเลย
ใช้ เดี๋ยวแกฉันจะทำให้ดู เนี่ยใช้เป็น prop เลยนะ ของวันเกิดปอ ดีป่ะ จะทำน้ำเรืองแสงพวกแกดู
แล้วมันทำยังไงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่า
เรืองแสงยังไม่พอยังแยกชั้นได้อีกอ่ะ เจ๋งว่ะ
เห็นไหมโอเค งั้นเราไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าไหม
โอเค
ไปค่ะ ทำการทดลองที่ชื่อว่า น้ำเรืองแสง โอเค วันนี้มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะหนึ่ง อ่าใช้เกลือค่ะ อย่างที่สอง ที่สองเราจะใช้ เป็นสีนะคะเป็นสีไฮไลท์เพื่อเพิ่มสีให้กับมันนี่ โอเค
สีเชียว
อ่าสุดท้ายเราก็จะใช้ไม้คนใช้ตะเกียบหรือว่าถ้ามีอย่างอื่นที่คนได้หลอดอย่างนี้คนได้ใช้ได้เหมือนกันนะคะสามนะคะใช้น้ำเกลือ อันนี้น้ำเกลือนะคะ สุดท้ายเลยอันนี้
ปิดตาด้วยใช่ไหม
เราจะทำให้มันแยกชั้นกันเนี่ยเราต้องใช้หลอดสลิงนะคะดูดมันขึ้นมาโอเคไหมโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราเริ่มการทดลองกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเลยอันนี้เราจะใช้เป็นน้ำเปล่านะอันนี้ก็กะเอาเลยแล้วก็ใส่เกลือลงไปตามปริมาณที่เราต้องการอันนี้ใส่ลงไปเลยจากนั้นอ่าใช้ไม้นี่คน คนให้มันละลายเลยนะคนไปเรื่อยๆ โอเคต่อไปเราจะเริ่มใส่สีกันวันนี้ เลือกเป็นสีอะไรดี สีเหลืองเนาะโอเค สีเหลืองนะคะ
ระวังมือด้วยของที่เป็นสีมือ
เดี๋ยวต้องระวังด้วยนะอันนี้มันจะเปื้อนมือเรา แล้วก็ค่อยๆใส่สีลงไป นี้โอเคนะ ต่อไปอันนี้สัดส่วนคือเกลือหกช้อน สีเหลืองเกลือหกช้อนสีส้มเนี่ยเราใช้เกลือสี่ช้อนแล้วก็สีเขียวเนี่ยเราใช้เกลือทั้งหมดสองช้อนนะคะต่อไปอ่ะอ่า เราใส่เกลือเนี่ยหกช้อนต้องใส่มันก่อนนะเพราะอะไรคะพี่ต่าย
ก็เพราะให้มันความหนาแน่นมันต่างกันยังไงคะ
ถูกไหมเอ่ยพี่จอม
ถูกค่ะ
โอเคงั้นเราจะเริ่มใส่กันเลยอ่าวันนี้ใช้สลิงนะคะค่อยๆดูดมันขึ้นมา เห็นนะคะว่าเนี่ยสีเหลืองสีส้มเนี่ยจะแยกชั้นเห็นได้ชัดเลยต่อไปสีสุดท้ายแล้วที่เราจะใส่กันข้างนั้นก็คือสีเขียวนั่นเอง อย่าลืมนะคะทุกครั้งเลยเนี่ย ค่อยๆใส่นะ อย่าใจร้อนไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วสีผสมกันแล้วมันจะไม่สวยเลยนะคะ
ทำไมมันแยกชั้นกันอย่างเงี้ย
อ้าวก็เพราะว่าชั้นของเหลวเนี่ย มันมีความหนาแน่นต่างกันไง เพราะว่าเราใส่ปริมาณเกลือลงไปในน้ำเนี่ย มันที่เราใส่เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างมากไง ส่วนที่มันเนี่ยเรืองแสงเป็นสีๆเงี้ยเห็นไหมมันก็เกิดจากเนี่ยสีไฮไลท์เห็นไหมที่เราเนี่ยเอามาผสมกับมันไง โอเค
อย่างนี้วิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากสิ สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
เออเราอยากเห็นที่เจ๋งกว่านี้ป่ะ
อยากเห็นสิ
อยากดิ
อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค Turn off the light เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเรืองแสงกันยังไง เจ๋งปะล่ะ ดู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 
เราลืมอะไรไปหรือเปล่า
ฮะ ลืมอะไรอ่ะ
ปาร์ตี้ไง
ปาร์ตี้ เฮ้ย วันเกิดปอ
Yeah, baby, don't stop this. 오늘은 타락해. 미쳐 바락해. 가는 거야.
Wow, fantastic, baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Fantastic, baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Wow, fantastic, baby. Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka. Dance, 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 dance. Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka. Dance, dance. Yeah, I can't, baby, don't stop this.